คือตอนแรกเนี่ยที่เราทำมาจากช่างโตยคือมันจบแล้วที่เรา up step มาแต่ว่ามันมีประเด็นตรงที่ว่าคือก่อนที่พี่จะทำที่เนี่ยครับทุกคนพี่เอารถไปจอดไว้ฝั่งนู้นแล้วทีเนี้ยฝนมันสาดพอฝนมันสาดปั๊บสนิมกินครับพี่ก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวเรารื้อเช็ครายละเอียดทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้พี่จะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพามาดูครับทุกคนนะ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็รู้สึกเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พบกับผมแล้ว infinitybank นะครับพอดีวันนี้พี่อยากจะมาเล่นเกมนี้ครับ Free Fire แต่ว่าพี่เนี่ยอยากได้ตัวละครใหม่เฮียแต่ว่ามึงดูเพชรกูดิไม่มีเลยอ่ะมีเพชรแค่ศูนย์เองพี่ก็เลยว่าจะหาเงินเติมเพชรซะหน่อยวะ
12โซนเหรอ
โอ้โหไอ้นี่เคยเล่นนะเคยเล่น
เฮ้ยดิ
<laughs> ลูกงานอ่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาเว็บ10โอเคครับเดี๋ยวเราออกไปที่ข้างนอกกันเลยครับผมเราจะไปทำบักโน่กันเพราะแต่พี่ได้รื้อไว้แล้วเพราะว่ารถฟีโน่เนี่ยพี่รื้อไปแล้วเพราะว่ารถฟีโน่พี่เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยที่เราทำมาจากช่างโตยคือมันจบแล้วที่เรา up step มาแต่ว่ามันมีประเด็นตรงที่ว่าคือก่อนที่พี่จะทำที่เนี่ยครับทุกคนพี่เอารถไปจอดไว้ฝั่งนู้นแล้วทีเนี้ยฝนมันสาดพอฝนมันสาดปั๊บสนิมกินครับพี่ก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวเรารื้อเช็ครายละเอียดทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้พี่จะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพามาดูครับทุกคนนะเนี่ยจอดกลางบ้านเลยคิดเอาโก้หรือเปล่าถามใจเธอดู นี่คือบักโน่ของพี่นะครับเห็นไหมทุกคน โก้หรือเปล่าถามใจเธอดูอันนี้โค้กนะครับก็ทิ้งไว้3 วันแล้วกินได้ครับ แต่จริงกินได้แหละ อร่อยนี่พามาดูรายละเอียดนี่ครับตอนแรกเนี่ยพวกน็อตพวกนี้มันขึ้นสนิมหมดเลยเพราะมันโดนฝนสาดนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้พี่ก็เลยถอดมาล้างก็คือง่ายๆถอดเครื่องมาล้างใหม่แล้วก็เช็คพวกฝาวาล์วเช็คพวกวาล์วพวกกระเดื่องวาล์วพวกอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำอ่ะเราก็ต้องออกมาล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นี่ล่าสุดพี่ไม่รู้เลยครับน็อตขาด น็อตหูโช้คเนี่ยได้เปลี่ยนใหม่ใส่น็อตนคมอีกนะครับผมก็ลักษณะประมาณนั้นแต่ตอนนี้ก็คือง่ายๆรถคือเสร็จแล้วคาบูล้างหมดแล้วที่ว่าคาบูมันเคยรั่วตอนนี้ก็หายรั่วแล้วนะครับพี่แก้ไขหมดแล้ว หายแล้วเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราประกอบรถกันเลยดีกว่าทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะไปเดี๋ยวเราไล่ประกอบกันเลยดีกว่า
Okay.
จริงๆแล้วรถรุ่นนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับทุกคนถ้าลมแรงไปก็ขออภัยด้วยครับเพราะพี่ร้อนมากเปิดพัดลมนะครับผมรถรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยสายพานเนี่ยคือประกอบชุดบนได้ประกอบเครื่องมันจะไม่มีพวกชุดเกียร์คือมันประกอบง่ายชุดข้างก็ง่ายจริงๆอ่ะพี่อยากถ่ายให้ทุกคนดูแต่ว่ามันงานรีบเนาะก็เลยแบบอยากรีบทำให้มันเสร็จเพราะว่าจะเอาไปวิ่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพอคันนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะล้างนะครับพี่จะเอาไปวิ่งด้วยแบบมันมีคนเด็กแถวนี้แหละครับเขาทำรถมีโอมาแล้วแบบห้าวแบบอยากมาวิ่งกับพี่อ่ะแบบไอ้ที่แบบเป็นแบบอะไรอ่ะชื่อเตชิตอะไรอะได้ข่าวว่าทำรถมาโก้เหรอพี่เคยหวั่นหรือเปล่าเตชิตพี่ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วทักมาพี่แบงค์ครับจริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนที่ใส่ดีนะเขาซื้อ R1M เพื่อมาขับกับผมเว้ย แต่ว่าผมไม่ขับด้วยไงผมก็เลยบอกว่าผมชอบขับฟีโน่เขาบอกได้พี่เขาไปทำมีโอมาไอ้เหี้ยโคตรสุดอ่ะกูบอกเลยพี่ก็เลยไหนๆมึงกล้าทำมาแล้วได้เราก็ไล่เก็บรถเราแล้วเดี๋ยวไปขับเล่นกับน้องเขานะครับแต่พี่คิดว่ายังไงแบบ
Okay.
เราก็ต้อง number one อยู่แล้วครับมันพูดยากอ่ะคือรถเรามัน number one อ่ะใช่ไหมจ๊อบ
ใช่เลยพี่
มัน number one ไงคือยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วอ่ะ
นั่น
ให้ว่าไงวะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ของจริงของจริง
ของแท้ของแท้
ของแท้เนาะนั่นแหละเราก็เลยต้องมาไล่เก็บดีๆเพราะว่าเราจะประมาทรถเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่ารถน้องรู้สึกว่าจะทำกับช่างออฟนะแต่ว่าเห็นว่าชักยาวเตอะเลยกูไม่รู้ว่าชักอะไรวะ น่าจะชักยาวแหละชักเบ้านะ จริงๆตอนแรกเราลื้อเหลือแต่โครงเลยนะ
ใช่
แล้วเราก็เก็บมาจนขนาดนี้ก็คิดเอาว่าไม่มีสนิมเลยอ่ะมึงว่าสตาร์ทติดไปจับเอาเบาะขึ้นเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มา เอาเบาะขึ้นเลย เดี๋ยวนะไขนี่ก่อนนิดนึงอีกนิดนึงไขเบาะไขอะไรใส่สายไฟก็สตาร์ทได้แล้วครับทุกคนแต่พี่ว่ายังไงคันนี้ก็แรงนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปขี่ดูตามทุ่งนาดีกว่าว่ารถพี่มันทรงไหนโอเคปะล่ะอยากดูปะล่ะแต่จริงๆก็ไม่
Okay.
เอาไปขี่ตอนนี้มันเคอร์ฟิวนะจ๊อบเนาะมันอันตรายเกินไปปะวะไอ้จ๊อบ
อันตรายเนี่ย
ปโย
อันตราย
อันตรายเกินไปวะอันนี้พี่เลี้ยงเด็กพี่เลี้ยงเด็กดูดิพี่เลี้ยงเด็กลูกก็จะมาเฝ้าพี่ทำรถตลอดเลยนะกลัวพ่อหายมั้งไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยากมาหรอกคนเขาพามาไอ้เหี้ย นะ เพิ่งตื่นด้วยโอ้นะ นี่ครับพี่บอกว่าการทำงานง่ายถ้าบ้านใครที่พอจะมีเงินเหลือนะครับพี่แนะนำเลยนะซื้อเถอะปั๊มลมกับบล็อกลมซื้อเถอะนะนี่จริงๆแม่งใช้งานได้ดีมากจริงแล้วเอาแบบปรับแรงได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าน็อตเบอร์เล็กๆเนี่ยแล้วเราไปขันไอ้นี่มากมันอาจจะขาดได้ครับอย่างสมมติน็อตเบอร์8พี่ก็จะปรับอยู่ประมาณเบอร์1เบอร์2อย่างเงี้ยน็อตเบอร์8อ่ะ แบบเหมือนให้มันเข้าไปให้มันแน่นเฉยๆอ่ะ ถ้าพอจะเอาแน่นจริงก็เป็นเบอร์2แค่นี้อย่างเบอร์10ก็เหมือนกันเบอร์10พี่ปรับอยู่ไม่เกินเบอร์3ถ้าเบอร์10เบอร์2มันก็แหละเพราะว่าถ้าเราปรับไอ้นี่มากปั๊บเนี่ยโอกาสขาดแม่งเยอะมากเลยนะเว้ย
Okay.
เห็นไหมครับถ้าเป็นเบอร์10เนี่ยถ้าเบอร์8พี่จะปรับเลข1แล้วมายิงแน่นเลข2เบอร์10ก็ 2แน่นเลข3ประมาณนี้นะครับ
Okay.
ง่ายๆ แต่ว่าก่อนจะขันทุกคนก็ต้องขันให้มันเข้าเกลียวไปก่อนนะไม่งั้นมันจะมีโอกาสรูดได้นะเพราะว่าแรงบล็อกมันยิงแรงมากมันโอกาสยิงแล้วแบบน็อตหัวหลุยได้ขันเข้าไปก่อนนิดนึง พอรู้ว่าน็อตมันเข้าเกลียวแล้วเนี่ยใส่แม่งปังปังปังจบทำงานง่าย เห็นไหม จบแน่นแล้วเนี่ยแน่นตักแต่ว่าถ้าเป็นเบอร์8ก็อัดไม่เกินเลข2เพราะถ้าเลข3ลูดนะครับ เหลืออะไรวะจ๊อบเหลือ
แบกไง
แบตอยู่ไหนวะโอ้รถคันนี้มันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมเนี่ยแป๊บนึงพี่มา
A few moments later.
คือจริงๆแล้วหลายๆคนจะถามว่าทำไมพี่แบงค์ถึงเวลาไม่ขี่รถถอดแบตไว้ทำไมก็พี่กลัวแบตมันเสื่อมพี่ก็เลยถอดไว้นะครับผมจริงๆแล้วใครจะใส่ไว้ก็ได้แต่คือเอาง่ายๆมึงเคยเห็นปะล่ะรถถ้าไม่ได้ขี่เลยแบตเสื่อมนะเว้ยจ๊อบพี่ก็เลยเลือกที่จะถอดนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำนะสำหรับใครทำรถสายจอดแนะนำให้ถอดแบตนะครับชัวร์ที่สุดแล้วชัวร์ที่สุดแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยแบตเรามันก็จะมีประสิทธิภาพที่แบบว่าอาจจะชึ่งเดียวติดเลยก็ได้นะ รถพี่ทุกคันอะชึ่งเดียวติดหมดอะ ไม่มีแบบลีลาแอคอักแอคอัก smart dog ไม่มีหรอกถ้าได้สตาร์ทเนี่ยชึ่งเดียวเท่านั้นอยู่ มาต่อสายไฟครับข้างๆ ชุดนี้ก็จะมีสายไฟอยู่ประมาณ 2-3 เส้นไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายก่ายกอง ด้านนี้ก็หลบสายไฟไว้หน่อย นี่ เก็บสายไฟสวยๆนะครับทุกคนเพราะว่ารถใครใครก็อยากให้มันเนียนอะนะ ก็เก็บกันดีๆพยายามเก็บให้มันแบบดูดีอะรถเราเองอะทำไงก็ได้ให้มันแบบดูหล่อๆอะเนี่ย ปั๊บแล้วด้านนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีสายไดสตาร์ท แล้วก็เสียบลงไปปุ๊บมันก็จะอยู่เข้าที่ของมันฝั่งนี้ก็จะเป็นสายกาวเข้าขึ้นมา จบเดี๋ยวพี่ขันน็อตก่อน จะจำว่าติดปะ
ติด
ทีเดียว
ชึ่งเดียวพอ
ระดับสจ เชื่อดิทีเดียวอยู่แล้วไม่คือรถคันนี้มันต้องบอกว่ามันสมบูรณ์มากเว้ย ไม่น้องๆทางบ้านรู้อยู่แล้วว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์จริงๆโคตรสมบูรณ์อ่ะคิดเอาแล้วกันว่าลูกใหญ่ชักยาวโดนรถผมอ่ะ คิดเยอะรถไอ อีไก่ข้างไข่อ่ะนั่นแหละคิดเอาแล้วกันนะถึงขั้นลื้อเครื่องอ่ะวันนั้นอ่ะนะ มาใส่แบตเสร็จแล้วทีนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วแล้วก็เช็คว่ารถเรามีน้ำมันหรือเปล่า อันดับแรก เชี่ยเหลือนิดเดียวอ่ะแต่ไม่เป็นไรสตาร์ทได้มาพี่เอาเลยแล้วกันเอาเลยนะ
Okay.
ไม่มีอะไรแล้วนะไอ้จ๊อบมีอะไรเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วนะได้เลยเปล่า
ลองดู
เอาเลยนะ คิดเอา ชึ่งเดียวติดรถคันนี้ไม่เคยสตาร์ทเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวจับให้ดูเนี่ยจับได้เลยเนี่ย ไม่เคยสตาร์ทมาก่อนนะครับก็ออกมาด้วยกันเมื่อกี้นะครับก็คือง่ายๆอย่างที่บอกประกอบเข้าไปแล้วไม่ได้นี่เลยตั้ง mark ตรงปั๊บจับนี่จับได้ดูเลยไม่ร้อนเห็นไหมเอามือจับเลยนั่นแหละเอาหน้าจับเลยไม่สัตว์นะชึ่งเดียวอย่างที่บอกเมื่อกี้ นะโอ้โหเสียงมันจะดังๆหน่อยนะ เอาวะเอาเรื่องนะ
เอานะ
โอเคครับก็เท่ากับว่า จบแล้ว ง่ายๆเห็นปะดับเครื่องแล้วนะนั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับรถทุกคันถ้าได้ทำออกจากมือพี่เองนะครับหรือได้เก็บจากมือพี่เองรถทุกคันต้องเนียบนะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะเสียโลโก้
Okay.
number one แห่งวงการนะเว้ยน้องๆเองว่าบักโน่พี่เอาปะวะพี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากดูพี่เอาบักโน่ไปยกว่ะถ้าอยากดูบวกหนึ่งไว้เดี๋ยวพี่จัดให้พี่ขนไปบ้านยายไปยกอยู่บ้านยายเลย เอาจริงเพราะว่าถนนในเมืองตอนนี้ยกไม่ได้ต้องไปบ้านยายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเคร่งมากพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องการขับรถแล้วก็อะไรหลายอย่างเพราะว่ามันติดโควิดด้วยติดเคอร์ฟิวด้วยนะครับก็จะลักษณะประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็ขันน็อตไล่เก็บอะไรนิดหน่อยก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็คือง่ายๆรถเราเนี่ยพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมเองดูดิสายไฟเนียนปะล่ะ เก็บเนียน แล้วก็ทำทางเดินระบบน้ำมันใหม่ด้วย เพราะตอนแรกสายน้ำมันมันพับท้ายมันเลยแบบมีอาการนิดนึงเพราะน้ำมันมันลงไม่ทันแต่ตอนนี้จบแล้วบักโน่พี่อะแม่งไม่ได้ขิงอะไรอยู่แล้วนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้หมดขันน็อตให้หมดแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรแล้วก็อยากจะฝากนะครับอยากจะฝากถึงน้องๆจากทางบ้านว่าถ้าสมมติว่าทุกคนว่างๆเนี่ยไม่มีอะไรจะทำนะครับพี่แนะนำเลยนะครับรื้อรถเล่นเลยครับรื้อรถมาล้างครับ รื้อรถมาล้างถ้าเครื่องมือครบก็รื้อแบบรื้อแก่นเลยแต่ถ้าเครื่องมือไม่ครบก็รื้อแบบ เนี่ยมีไขควงอันนึงก็รื้อชุดสีก็ดีนะเพราะว่ารถเราจะได้สะอาดมากขึ้นสำหรับใครที่รักรถนะครับผมพี่แนะนำนะครับทำไอ้นี่อาจจะดีมากเลยดีกว่าแบบนอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะโควิดมันก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเห็นไหมพี่สร้างโรงรถมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะเว้ย
Okay.
จริงๆเพราะพี่เป็นคนชอบทำเองนะครับเพราะว่าแบบ คือถ้าจะพูดตรงๆอ่ะ ผมพูดคำเนี้ยทุกคนจะเห็นด้วยกับผมเลยช่างทำไม่ค่อยถูกใจ ไปจ้างเขาทำอ่ะไม่ถูกใจเหมือนทำเองนั่นแหละอย่างที่ช่างเขาพูดก็ถูกครับที่เขาบอกว่า อะไรนะรู้มากทำเองให้ยืมเครื่องมืออะไรนั่นก็จริงของเขานะครับผมเขาพูดถูกนะครับก็เราก็ไม่ต้องไปเช่าเครื่องมือเขาครับเราก็ซื้อเครื่องมือทำเองที่บ้านเลยอันไหนทำได้ก็ทำถ้าอันไหนทำไม่ได้ก็ให้ช่างเขาทำพี่บอกเลยว่าแต่งสวยแต่งงามใครก็ทำได้แค่ขันน็อตเปลี่ยนเฉยๆอะมันเปลี่ยนง่ายแต่ถ้าทำเครื่องก็ให้มันเป็นหน้าที่ของช่างเข้าไปก็แค่นั้นแหละนอกนั้นเราก็มาเก็บเองอยู่บ้านอยากจะล้าง
Okay.
อยากจะขัดสีหรืออยากจะทำเหี้ยอะไรก็ทำแต่ว่าพี่เนี่ยวิชาพี่แบบว่า ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเก๋าพอสมควรพี่ก็เลยทำได้ทุกอย่างนะครับผ่าเครื่องวิก็ผ่าได้นะเห็นรถไอ้ยักษ์เมื่อไหร่วันนั้นอ่ะตีลังกาเพราะพี่เป็นคนผ่าเครื่องให้มันตั้งมาก็ตั้งกันมาไม่ตรงโอ้รถอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วบักโน่ ดูเป็นไง เสร็จแล้วตอนนี้ ดูครับสภาพข้างในเครื่องสนิมแทบไม่มีเลยก็เหลือแค่ล้างเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเพราะว่าเราเก็บสนิมหมดแล้วแล้วก็ซี่ลวดเนี่ยดูดิมาดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่ามาดูซี่ลวดไอ้จ๊อบดูซูมเลยซี่ลวดขึ้นสนิมอะ เห็นไหม
เห็น
เนี่ยซี่ลวดแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมมันโดนละอองฝนเพราะฉะนั้นตอนนี้รถคันนี้เหลือล้างเก็บอีกรอบเดียวคือจบแล้วแล้วก็ซี่ลวดต้องมานั่งขัดกันสนิมเพราะว่าก็อย่างที่บอกตอนเราทำเนี้ย เรารถไปจอดนู่นแล้วพอฝนตกปั๊บมันสาดเรียบร้อยแต่ว่ารถทุกคันพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปล้างเอาแล้วค่อยไปไล่เก็บเอามันคือง่ายมันต้องไล่เก็บทุกคันน่ะนั่นแหละแต่ตอนนี้เราไล่เก็บบักโน่ก่อนซึ่งบักโน่ก็จบแล้วชึ่งเดียวติดสตาร์ท ต้องตั้งตรงอ่ะ เห็นปะ
น้ำมันไม่มี
น้ำมันมันจะหมดด้วยดูดิ ติดเลย น้ำมันมันจะหมดด้วยจ๊อบนั่นแหละมันเหลือนิดเดียว อีกคำถามหนึ่งน้องๆถามมาว่าพี่แบงค์ครับรถคันนี้พี่แบงค์เติมน้ำมันเป็นน้ำมันอะไรพี่แบงค์เติมน้ำมันเบนซินนะครับเบนซิน91ที่มันเป็นสีเหลืองหรือว่าเบนซิน95ก็ได้สีฟ้า
Okay.
เป็นสีเหลืองเหมือนกันแต่ว่ามันจะอยู่ปั๊มพวกปั๊มคาวเทคอะนะครับพี่จะไม่เติมแก๊สโซฮอล์เลยเพราะว่าแก๊สโซฮอล์เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าค่าออกเทนมันจะต่ำกว่าพอค่าออกเทนต่ำกว่าปั๊บเนี่ยมันก็ไม่แรงอะถ้าพูดความจริงอะมันก็จุดระเบิดไม่แรงอะพี่ก็เลยเลือกเติมเป็นพวกมันไม่ถึงออกเทนว่ะมันเป็น 95 เบนซินแต่กลิ่นมันเป็นกลิ่นออกเทนแค่นั้นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับบักโน่เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟไปทุกคนที่อยากจะมาเจอกับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องชมพู หรือว่าไอ้เฮียปาล์มมีรถพวกนี้ก็มาลองได้นะเอ้ยได้เห็นไอ้โนบิได้ข่าวว่าไอ้โนบินี่ลูกเดิมวิ่ง170หรอมึงเอากับบักโน่ไหม พูดแค่นี้แหละนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับกดติดตามเพิ่มไปที่กระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้จ๊อบล้างบักโน่แล้วก็เก็บ นี่มีซองใสนะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ